รีวิวที่จริงใจ test โหดสว่าน10รุ่นขายดี ทดสอบความสามารถของแต่ละตัวทั้งเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูน ทุกตัวจะเป็นรุ่นขายดีและราคาถูก แยกเป็น4คลิป คลิปละ4รุ่น คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 3 และในตอนที่ 4 สรุปผลทั้ง 10 ตัว ตอนนี้จะมีรุ่นไหนกันบ้างก็ไปชมกันเลย osuka รุ่น OCSD 802 ระบุแรงบิด 65 นิวตันเมตรทำมาในโทนสีเทาดำ หัวจับดอกเป็นเหล็กแบบคลิกล็อกจับได้สูงสุด 10 มิล ด้านหลังมีแผ่นแม่เหล็กสำหรับติดหัวสกรูหัวน็อตต่างๆ มอเตอร์เป็น brushless ในชุดให้แบตมา 2 ก้อนขนาด 21 โวลต์ 2 แอมป์ ที่ชาร์จจะเป็นแบบแท่น ของแถมตามภาพ รุ่นนี้จะมีการรับประกัน 6 เดือน มีใบรับประกันจากศูนย์ 6 เดือนให้คู่มือเป็นแบบภาษาไทยตรงรุ่น ต่อไปเป็น Tanzu รุ่น TZZ80 ตัวนี้มาในโทนสีเขียวดำ หัวจับดอกแบบเหล็กจับได้สูงสุด 10 มิล ใช้มอเตอร์ brushless แบตเตอรี่ให้มา 1 ก้อน ให้ที่ชาร์จแบบอะแดปเตอร์ และของแถมก็ตามภาพ ถัดมาจะเป็นยี่ห้อ ND ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีเป็นสว่าน 2 ระบบ เจาะปูนไม่ได้ ตัวเครื่องไม่ระบุสเปคใช้แบตขนาด 12 โวลต์ให้มา 1 ก้อน ให้ที่ชาร์จแบบอะแดปเตอร์มา 1 อัน และแถมดอกไขควงมาให้อีก 1 ตัว ต่อไป Finris ตัวนี้ทำมาในโทนสีเหลืองดำ มีสเปคระบุ 25 นิวตันเมตร หัวจับดอกแบบพลาสติกจับได้สูงสุด 10 มิล ใช้มอเตอร์แบบแปรงถ่าน แบตเตอรี่ให้มา 2 ก้อน แรงดันจริง 12 โวลต์ ให้ที่ชาร์จแบบอะแดปเตอร์มา 1 อัน และของแถมอื่นตามภาพ ทดสอบแรกเจาะเหล็กด้วยดอก hole saw ขนาด 21 มิลจับเวลา ตัวแรก Osuka OCSD 802 ถัดมา Tanzu TZZ80 Tanzu เจาะไม่เข้ามีเสียงคล้ายเฟืองรูด ต่อไป ND ค่ะ ND ค่ะแบตตัดเจาะเกือบทะลุ ต่อไป Finris Finris เจาะไม่เข้าเสียงเหมือนเฟืองรูด มาดูตารางสรุปผลการทดสอบนะครับ ต่อไปทดสอบเจาะปูนด้วยดอกขนาด 13 มิลจับเวลา โหมดเจาะปูนความเร็วรอบเบอร์ 2 ตัวแรก osuka Ndcars ไม่มีโหมดเจาะปูนข้ามไป Finris และสรุปผลการทดสอบ ทดสอบเจาะไม้หนา 3 นิ้วด้วยดอกขนาด 24 มิล 3 รูจับเวลา osuka เจาะได้เร็วทีเดียว ต่อไป Tanzu Tz-z80 Tanzu เจาะไม่เข้ามีเสียงคล้ายเฟืองรูด ต่อไป Ndcars Ndcars เจาะไม่เข้ากำลังไม่พอ ต่อไป Finris Finris เจาะไม่เข้ามีเสียงคล้ายเฟืองรูด สรุป osuka เจาะเข้าแค่ตัวเดียว ทดสอบเจาะไม้ลึก 22 เซนด้วยดอกขนาด 16 มิล จับเวลาใช้โหมดเจาะความเร็วรอบเบอร์ 1 ตัวแรก osuka ต่อไป Tanzu Tz-z80 ต่อไป Ndcars Ndcars มีแรงไม่พอ ต่อไป Finris Finris เจาะไม่เข้ามีเสียงคล้ายเฟืองรูด สรุปผลการทดสอบ ทดสอบขันสกรูเบอร์ 8 ยาว 3 นิ้ว 3 ดอกจับเวลา ใช้โหมดขันปรับคลัตช์สูงสุดความเร็วรอบเบอร์ 1 ตัวแรก osuka ถัดมา Tanzu Tz-z80 ต่อไป Ndcars ต่อไป Finris สรุป osuka ขันเข้าทั้ง 3 ดอกและทำเวลาได้ดี สรุปผลโดยรวม osuka ทำคะแนนได้ดีในทุกการทดสอบ รองลงมาก็จะเป็น Tanzu ส่วนในด้านการนำไปใช้งานจริง osuka ถือว่าเชื่อใจได้ถึงแม้ราคาจะสูงกว่าเพื่อน แต่เขาให้แบตมา 2 ก้อน และทั้งหมดในคลิปนี้ก็ตามที่เห็นนะครับผมเลือกสว่านตัวที่ราคาไม่เกิน 2,000 บาท เน้นเป็นตัวที่ราคาถูกและขายดีเพื่อมาทดสอบประสิทธิภาพความสามารถของแต่ละตัว เพื่อช่วยให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อสว่านมาใช้งานสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 3 นะครับทั้งหมดมี 4 ตอน อย่าลืมไปชมตอนที่ 1 ตอนที่ 2 และตอนที่ 4 กันด้วยนะครับสว่านที่ผมเอามาทดสอบในคลิปนี้ผมก็ได้ใส่พิกัดเอาไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับหากเพื่อนๆสนใจสามารถกดสั่งซื้อมาใช้กันได้ และเจอกันใหม่ในตอนที่ 4 วัดแรงดันแบตจริงเมื่อชาร์จเต็มชั่งน้ำหนักรวมแบตวัดระยะเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่แบบไม่มีโหลด และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับ Koyutdiy ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ